สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสุภูสุคนครับสวัสดี FC ทุกท่านครับสวัสดีช่วง ใกล้จะเที่ยงนะครับตอนนี้ทีมงานเฮามาฮอดจอดถึง บ้าน พักอุบลสันต์ซาวด์ 1997ครับหลังจากที่เฮาไปงานที่อยู่ที่อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับผมนะครับเพิ่งมาฮอดจอดถึงครับจอด เข้าวันไปโกดังสันต์ซาวด์อุบลสันต์ซาวด์ 1997เด็ดที่เรียบร้อยครับ บาดนี้ก็สิได้พักผ่อนเต็มที่แล้วครับเพราะว่า งานคือห้องสิบ่มีแล้วครับพุ่นน่ะ ยังบ่มีกำหนดยังบ่มีมือเวียนอยู่ครับ มือพุ่นน่ะประมาณ วันที่14หมดแล้วครับ คันบ่ยกเลิกงานทั้งกรุงเทพอีก คันยกเลิกอีกพุ่นน่ะรอไปบ้านพักเทื่อเดียวพุ่นน่ะวันที่14 15 10 15 16 17พุ่นนะครับ ว่างงานยาวเลยครับโอ้ย งานช่วงนี้ครับมันจัดงานบ่ได้เนาะครับเนาะต้อง เข้าใจเป็นธรรมดานะครับเนาะบ่เป็นหยังครับก็ ทีนี้ก็รองานนอนรอกัน หารับจ้างไอ้ ทั่วไปไปก่อนเนาะครับเนาะ กับหน่วยไรมีงานกับไปน้ำหน่วยอื่นก็ได้ครับเพราะว่าอุบลสันต์ซาวด์มีหลายหน่วยเนาะครับเนาะบางการบางงานก็ไปหน่วยอื่น ส่วนหน่วยเฮาก็ คงสิว่างไปอีกโดนครับพุ่นน่ะ หลังวันที่14 15พุ่นน่ะจะมาเบิ่งมาฟังอีกว่าสิมีการมีงานบ่ครับ สำหรับงานนอกก็รออาจารย์สายัณต์ ทองสวัสดิ์นะครับ เพิ่นมีงานมีการรับให้เพราะอะไรลูกน้องมีงานมีการเนาะครับเนาะถ้าเกิดบ่มีงานหลายนี่ห่างได้หลายนี่ลูกน้องเสียบ่ได้ครับเพราะว่าไปหารับจ้างทั่ว หารับจ้างทางอื่นเพราะว่า บ้านต้องเช่าเขาต้องซื้อได้ครับอาหารต้องซื้อกินเนาะครับเนาะซุมื้อนี้อันยังก็ต้องซื้อ หาได้เป็นบางอย่าง บางอย่างก็หาบ่ได้ก็ต้องซื้อเนาะครับเนาะชีวิต ประจำวันของคนเฮา นะครับ หลังจากมาจากงานเมื่อคืนนี้ครับก็มาหอดเพิ่งมาหอดนะครับก็แยกย้ายกันไปครับบ้านไผบ้านมันพักผ่อน พุ่นน่ะ นัดกันอีกที่ก็ยังบ่มีมือนัดอยู่ครับก็ ผู้ใดมีงานมีการก็ไปหาเฮ็ดกันก่อนครับรับจ้างทั่วไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ครับช่วงนี้พอมีงานรับจ้างอยู่หรอกครับ ก็สู้กันต่อไปอ้าว ก็ฟังข่าวฟังข่าว มีงานมีการเมื่อไรแล้วครับเนาะ พักผ่อนเต็มที่ครับ ไผบ่มีงานอยู่โกดังก็มีนะครับทีมงานเฮาอยู่โกดังก็มีครับผม นอนแต่ว่าก็นอนถ่าไปน้ำหน่วยอื่นครับผมเพราะว่าหน่วยอื่นก็มีงาน ไปน้ำเขาเอานี่ครับรถแห่ก็ออกเวิร์ดสุกออกสุขันครับแห่วนไซส์ซาว1กับ7ครับ แล้วแต่หน่วย6กับหน่วยออนทั่ว2นี่แหละครับทีมงานแสงทองฟินแลนด์นี่แหละครับผม ครับ อากาศมื้อนี้บ่ค่อยหนาวปานใดครับสิอุ่นๆแหน่จักหน่อยอ้าว เก็บของมาเช้านี้แล้วประมาณเกือบ7 โมงเช้าครับเพราะว่ามันมีไฟเนาะครับน้ำมืดตื้อๆเลยครับ เลิกตี 2เนาะมันสิเลิกตอนแรกคือเข้าใจว่าเลิกสอดแจ้งเนาะครับเนาะเพิ่นก็ขอในทางการให้เพิ่นประมาณเลิกตี 2ครับเลิกตี 2เก็บของฮอด6 โมงกว่ากับ7 โมงนี่แหละครับก็เดินทางมาจากเพื่อเกษตรวิสัยมาฮอดอุบลกับเที่ยงเนาะครับเนาะกับบ่ไกลปานใดครับผม มาฮอดจอดถึงก็แยกย้ายกันไปพักผ่อนบ้านใครบ้านมัน มีงานมีการกันโทรนัดกันอีกไหมครับผม นะครับ จอดก็สิจอดอยู่โดนอยู่หรอกครับหาหกมือพุ่นนะยังสิมีงานมีการ ไปมีงานมีการกับติดต่อมาเลยนะครับอุบลสายซาวนะครับก็เจ็ดออนทัวร์2ครับรถ4คันพุ่นครับ ไปเลยหมอลำมูครับ ตามสิ่งกะมันใหญ่โพดครับ ขันเงินถึงก็ได้ครับพุ่นเริ่มต้นที่40,000ครับ4คัน นี่ครับ จังไรกะมีงานมีการกะ สิแจ้งไปเด้อครับเด้อสิมีงานมีการเมื่อใดครับผมช่วงนี้ก็ช่วงสิพาทีมงานพักผ่อนไปก่อนครับผม พักผ่อนหารับจ้างทั่วไปไปก่อนเนาะครับเนาะรอการรองาน สำหรับจังไรแบบบอดแพ้วก็คงสิบ่ให้มันว่างงานโดนหรอกครับเพื่อเอาไปไล่สด กลุ่มปิดกะ ได้ละมั้งครับหรือจังไรก็จังว่ากันอีกที่เนาะครับเนาะสำหรับ วันนี้ก็พาทีมงานพักผ่อนก่อน ขอบคุณทุกคนครับที่รับชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนลครับผมคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้เนาะครับเนาะเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ